กราบสวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRVS Channel ครับ และวันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ที่ว่า ตาแน่นะตาแน่แน่นะตา เทาแนวแถวแถวผมสำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่ในคอนเทนต์ที่ว่าสารานุกรม Cabal Infinite Combo EP ที่ 1 นั่นเองครับ นี่ ใครเล่นไม่เป็นหรือข้อมูลไม่เยอะดูเถอะมีประโยชน์แน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเซิร์ฟ Cabal Infinite Combo เกิดสถานการณ์ worst case สถานการณ์ worst case คือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนะครับสำหรับภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้นั่นเองคำว่า worst case นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็พูดง่ายๆว่าถ้าสมมติเขาไม่แจกของสวมใส่อะไรมาเลย เราควรจะหาของสวมใส่จากไหน ซึ่งบอกได้เลยว่าเราไม่ต้องเติมเราก็สามารถหาของสวมใส่เล่นได้ มันก็อาจจะไม่ได้สบายขนาดแบบที่ว่าสบายเลย แต่อย่างน้อยก็มีดีกว่าไม่ดีนั่นเองนะครับผมสำหรับของสวมใส่นี่เห็นไหมสำหรับตอนนี้นะสำหรับดูของสวมใส่ผมนะครับ นี่เลย ผมจะเปิดเป็นช่องโบไว้เลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปหาของนะครับผมสวมใส่นะครับที่เราจะหากันวันนี้ก็คือจะเป็นชุดนะครับผมอาวุธ แล้วก็จะเป็น earring แล้วก็กำไลแล้วก็แหวนนั่นเองนะครับสำหรับ worst case ที่สุดเลยในช่วงแรกหรือว่าวันแรกสำหรับสายฟรีก็ว่าได้นะครับ ใครนะครับที่รู้สึกว่าเอ้ยเราจะหาของจากไหนวะแล้วเราจะใส่ของยังไงไปสำหรับอันแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยไปหาอาวุธก่อนนะครับอาวุธนะครับจะอยู่ที่ Bloody Ice นั่นเองครับจะอยู่แถวๆช่วงนี้นะไปถ้าเราจะหาอาวุธนะครับผมตัวที่จะหาอาวุธในช่วงแรกเนี่ยจะอยู่ตรงประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยจะชื่อว่าเอโตกุนี่ตัวนี้ครับเราก็ตีไปเลยครับ จริงๆมัน drop ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอบนะครับผม blade คืออาวุธทุกชนิดอะพูดง่ายๆอาวุธทุกชนิดนะครับมัน drop หมดนั่นเองครับนี่เห็นไหม เราก็จะได้แล้วนะครับผมสำหรับคริสตัลนะครับผมคริสตัลหรือว่าจะเป็นองค์เป็นโอบใครที่อยากได้อะไรนะครับผมก็มานี่กันได้นะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงมันก็จะเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ตีปังปัง เดี๋ยวเราจะหาเป็นโอบเนี่ยเราก็ได้โอบสองข้างอะไรเห็นไหมปึ๊บปึ๊บนะครับรอเห็นไหมชาคามเห็นไหมครับ เดี๋ยวรอตีตีให้ดู blade ดีกว่าตีให้ดูดาบตอนนี้เราตกคริสตัลตกโอบเลยครับผมปึ๊บ นี่ครับนี่ครับปึ๊บเนี่ยดาบใหญ่ดาบ blade เห็นไหมมันได้ทุกอย่างนั่นเองนะครับสำหรับอาวุธนั่นเองไปเดี๋ยวเราก็จะใส่อาวุธกันปึ๊บ โอบสองข้างปั๊บปั๊บก็คือเอโตกุนั่นเองนะครับสำหรับ อาวุธนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาของสวมใส่กันนะครับ ของสวมใส่นะเพื่อนๆจะแบ่งเป็น 3 เมืองที่เราหาได้นะครับ จะแบ่งเป็น 3 เมือง ซึ่งแต่ละเมืองแต่ละชนิดอ่ะมันอยู่ที่ชุดของเพื่อนๆใส่นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเป็น War for Shield Gladiator พูดง่ายๆว่าเป็นชุดหนักอ่ะเป็นชุด armor set อ่ะหรือว่าจุดเกิดอยู่ที่เมืองไอตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะเพื่อนจำง่ายๆเว้ยหนาวเราต้องใส่ชุดเกราะนี่นะครับผมชุดเกราะหนักทั้งหมดนะครับจะหาได้ที่ Bloody Ice นั่นเองจะอยู่ จุดนี้เดี๋ยวผมพาไปนี่ครับอยู่จุดนี้เลยนั่นเองนะครับตรงนี้เลยนะครับสำหรับหาชุดเกราะหนักไม่ว่าจะเป็นอาชีพ War Gladiator หรือว่า Force Shield นะครับสามอาชีพนี้สามารถหาได้จุดนี้นะครับผม monster จะชื่อว่า Pale Cost นั่นเองครับ Pale Cost ปกติได้เลยปึ๊บปึ๊บของมันจะตกมาจะมีเป็นหัวนะครับเสื้อมือเท้านั่นเองครับผมตีไปเลย ปึ๊บปึ๊บแต่ช่วงแรกผมคิดว่าคนน่าจะเยอะมากนะครับแย่งกันเยอะเนี่ยเห็นไหมมันจะตกมาแล้วของมันจะเป็นประมาณนี้อ่ะอันนี้สมมติเป็น2ชิ้นที่ผมเก็บมาให้ดูเลยพอเป็นสังเขปพอนะเพื่อนๆอันนี้นะครับผมจะเป็นรองเท้าจะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะได้เป็นอันนี้เสื้อนะครับจะได้เป็นหลบเป็นหลบอย่างนี้แล้วรอแป๊บนึงนะครับมันเกิดแล้วเราก็ตีเลยจริงๆไม่นานนะครับเกิดไม่นานนะครับผม เติบเติบ โบปึ๊บเห็นไหมเราจะได้มือนะครับกับหัว นี่ เห็นไหมแค่นี้ก็ครบตัวแล้วนะครับมือหัวนะ4ชิ้น1 2 3 4ครบแล้วนั่นเองนี่ครับสำหรับของ War Gladiator แล้วก็ Force Shield นั่นเองครับต่อไปเราจะไปพากันที่ชุดสูทนั่นเองหรือว่าชุดแบบใครที่ก็ตามที่แบบเกิดเมืองทรายถามว่าทำไมถึงเกิดเมืองทรายก็คือชุดมันจะเป็นชุดแบบบางๆหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wizard Dark Mage นะครับ Blader นั่นเองอาชีพสุดฮิตนี่นะครับสามารถหาได้ที่เมืองทราย Desert Cream นะครับตัวนี้เลยนะครับมอนนะครับผมแต่แรกๆค่อนข้างโหดอยู่นะไอตัวเนี้ยนะตรงนี้เลยนะครับผมจะอยู่ตรงช่วงนี้ก่อนวับไปทางนั้นเองนะครับผมตัวจะชื่อว่า Entros นะครับผม Entros ยิงตับตับตับปบ ปักปัก ปักนี่เราได้ไหมปึ๊บเห็นไหมครับมันจะ drop เหมือนกันครับผมก็เป็นหัวมือเสื้อเท้านะครับ4ชิ้นเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย Entros เนี่ยอันนี้ตกหัวกับมือมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เติบเติบ เติบนะครับนี่แล้วก็ตกเท้ามาแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับจบไปแล้วสำหรับอีก3อาชีพต่อไป3อาชีพสุดท้ายอาชีพเนี้ยจะพิเศษกว่ากันหน่อยผมก็งงเหมือนกันไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับใครที่เกิดเมือง Green หรือว่าใส่เป็นชุดโค้ทอย่างเช่น Frost Blade Frost Archer นะครับหรือจะเป็น Frost Gunner นะครับเราจะไม่ได้หาที่เมือง Green นะปกติเราจะต้องหาแถวๆนี้ใช่ไหมเมืองแรกที่เกิดไม่ใช่ครับแต่ถ้าเป็น3อาชีพนะครับผมอาชีพใส่ชุดโค้ทนะครับเราจะต้องมาที่ Port Lux นะครับพูดง่ายๆว่าเลเวลประมาณ50กับเดิน quest ไปเรื่อยๆอ่ะเลเวล50นะครับถึงจะเริ่มใส่ของได้นั่นเองนะครับตรงจุดนี้เลยครับเพื่อนๆก็คือ Port Lux ตรงนี้เลยนะครับ Port Lux ตรงนี้เลยนะครับให้เราหา monster ตัวที่ชื่อ Crack King Crab นั่นเองครับก็คือจะเป็นราชาปูนะครับจะเป็นราชาปูนั่นเองนะครับแล้วก็ตีเลยครับบึ๊บ บึ๊บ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 ปึ๊บเดี๋ยวเราขออนุญาตใส่อันนี้เต็มตัวแล้วกันเดี๋ยวเราจะได้อันนี้ปึ๊บ อันนี้จะเป็นเสื้อกับอันนี้ผมได้มาแล้ว นะครับเสื้อนะครับผมอันนี้จะเป็นของอาชีพ Frost Blade นะครับเราต้องหา Frost Gunner ด้วยนะ นี่แล้วเราก็ได้ครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหัวเสื้อมือเท้านะครับผมแล้วก็โอบนั่นเองครับผมป่ะเดี๋ยวเราพาไปหาประดับกันนั่นเองครับผม ประดับของเรานะครับจะเป็นแหวนกับสร้อยจริงๆแหวนถ้าเป็นช่วงแรกเลยนะครับเพื่อนๆมาตีตัวนี้นะครับจะง่ายที่สุดนะครับผมตีตัวนี้เลยง่ายที่สุดนะครับแหวน นิปเพอร์ติก้าพูดง่ายๆว่านอก map ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆนอก map อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆนะครับผมมันจะตกเป็นแหวนนะครับนิปเปอร์ติก้าถามว่าแหวนนิปเปอร์ติก้าทำอะไรครับ จะเป็นบวก critical rate 6% นั่นเองครับเพื่อนๆพูดง่ายๆว่าใส่4วงก็จะอยู่ประมาณ24ช่วงแรกอ่ะมันวันแรกเลยมันจะหาแหวนยากนะครับเพื่อนๆแนะนำให้ใส่อันนี้ก่อน4วงก็ได้นะครับนี่ ต่อไปเดี๋ยวเราไปหากันที่หูและก็กำไลนั่นเองครับผมนี่ครับเพื่อนๆสำหรับหูในช่วงต้นเกมนะครับผมจะอยู่ตรงนี้เลยสำหรับหูกับกำไลนะครับเราจะมาหากันที่บนซ้ายของ map นะครับอยู่ประมาณตำแหน่งนี้เลย monster นะครับจะชื่อคำว่า Kelch Kelch K A I L T ใช่นะครับจะชื่อคำว่า Kelch เนี่ยเราได้กำไลมาแล้ว คิดดูยังไม่ทันทำอะไรเลยเราก็ได้กำไรแล้วคนละกำไรกันไอ้บ้าบ้าบอนี่ครับเราได้กำไรมาแล้วอันหนึ่งแต่ตัวนี้รู้สึกว่าเราจะหานะครับ ทั้งหมด4ชิ้นเลยหู2แล้วก็กำไร2นั่นเองครับแล้วก็เตะไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะได้ หูมาอีกแล้วอันหนึ่ง เรียบร้อยได้แล้วนะครับหูเสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการหาของใส่ในสายฟรีในช่วงต้นเกมประมาณนี้นะครับผมจริงๆเราทำ quest ได้ถึงเวล100กว่าๆแล้วนะครับผมสำหรับของประมาณนี้นั่นเองครับจริงๆบอกเลยว่าของประมาณนี้ก็ฟาร์มไปได้ยาวๆแล้วสำหรับวันแรกนั่นเองนะครับเพื่อนๆทำ quest ไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยเดี๋ยวของมันจะขึ้นมาเองนั่นเองนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม